สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ วันนี้นะครับวุฒิมีรถมาอีกหนึ่งคัน แนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะคันที่ สามสิบ กว่าแล้วเนาะนะครับสำหรับบรรดารถตู้นะลงมาไม่ซ้ำเลย ถูกใจคันไหนก็แคปหน้าจอโทรหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับเป็นทะเบียน สองแปดเจ็ดเก้า นะครับรถปี สิบแปด มาแนะนำให้รับชมมารีวิวให้เห็นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขา สอง เพชรยนต์นะครับ นี่ให้ดูนี่เพชรยนต์สาขา สอง นะครับ มารีวิวให้รับชมกัน คันนี้ปี สิบแปด สีบรอนซ์เดิมโรงงาน standard นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละประมาณ หมื่นสามพัน กว่าๆนะครับ ราคาบอกเลยไม่ต้องรอท้ายคลิปเสียเวลาทำมาหากินเช่นเดิม ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน สนใจจริงๆติดต่อเข้ามาครับผมจัดการให้นะครับ เรามาคุยกันได้นะครับ เรื่องของราคานะครับผมอ่ามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะด้านหน้านี่ โฉมหน้ากันดั้มปี สิบแปด หล่อเหลาจริงๆ เอาไปรับนักเรียนก็ดีนะครับ เอาไปประกอบอาชีพก็ดีนะครับ หรือว่าจะไว้นะครับขับใช้เองในครัวเรือนก็ดี ภายในสวยเบาะหนังนะครับสามแถวเบาะใหญ่ๆ แน่นๆ สวยๆ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาด เริ่มเลย ไฟหน้า multi-reflector เงาฉ่ำวาว ใสปิ้งเดิมโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่าง เดิมๆ สวยๆ เงาเงาใช้งานได้ครบๆนะครับ ไม่มีรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยเสียดต่างๆ สิวฝ้ากระไม่มี กระจังหน้าใสๆ โครเมียมเงาเงาวิ้งวิ้งนะครับนี่อ่าไฟฝั่งขวาเช่นเดียวกัน สวยงามครับ นี่วิดีโอมันหลอกกันไม่ได้นะครับนะนี่ สดๆแบบนี้เลยนะครับนะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเช่นเดิม เดิมๆโรงงานนะครับนี่ สีสันผิวพรรณบางเฉียบทั้งกันนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าด้วยนะครับ รถไม่มีโดน รถไม่เคยโดนชน ทุกอย่างปกติเดิม standard โรงงานแบบนี้ คิ้วนะครับ พวกเม็ดอาร์คเดิมๆนี่ มาดูรถตัวจริงมาเปิดดูได้นะครับนะ นะฮะรถเราคัดเกรดอยู่แล้วนะครับนะอ่า นะครับนี่ หัวน็อต ไม่มีขยับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับโครงหน้าด้านหน้าทุกอย่างเดิม ด้านข้างเดิม ด้านท้ายเดิม ทุกอย่างเดิมหมดทั้งคันนะครับ นี่ให้ดูนะครับ คอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับนะ อ่าไม่มีช้ำนะทุกอย่างสวยๆนะครับรถไม่มีบุบไม่มีบี้นะครับบางแดดจะมีพลาสติกหุ้มอยู่เลย นะครับนะความใหม่นี่ไม่ต้องพูดถึง มาดูเครื่องยนต์กันก่อนแล้วกันหัวใจหลักเลยนะครับ ดูรถก็ต้องดูที่โครงสร้างเนาะแล้วก็เครื่องยนต์ใช่ไหม มาดูเรื่องเครื่องยนต์กัน นะครับ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเอาล็อกก่อน นะครับ เดี๋ยวหนีบหัว นะ สักครู่นะ อ่านี่ครับ เครื่องยนต์เดิม สามพัน ดีเซล นะครับแผ่นเพจนี่ปี สิบแปด ตอกมาชัดเจนจากศูนย์เดิมๆนะครับโครง body ไม่มีบี้ไม่มีบุบ นะครับเส้นสายเดิมนะครับไม่มีดึงไม่มีชนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดลงกาวต่างๆแน่นหนานะครับจากแบตเตอรี่เดิมนะครับโนได้ อ่านี่ นะครับให้ดูโครงสร้างก่อนอ่า นี่ไม่มีครับบุบบี้เบี้ยวไม่มีเดิมๆเลยแล้วนะครับของเรานะครับเครื่อง สามพัน ดีเซล เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ดูกันด้วยในคลิปนะดูต่อนะครับ เดี๋ยวเพิ่งกดออกนะเดี๋ยวดูสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยอ่า ก็สะอาดสะอ้านนะแห้งๆเลย นะครับสวยๆนะครับเครื่องยนต์กริบๆแน่นอนนะ รอยขึ้นลงครับดูครับนี่ ปีสิบแปดก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับเห็นไหมนี่ มีแค่นี้ นะครับนะมีแค่นี้อ่า นะครับปิดไป ดูด้านในหน่อยดีกว่า ด้านในครับนี่ เดี๋ยวนี้ขึ้นก่อนอ่า ดูกันก่อนเลยนี่ด้านบนนะรางนงรางน้ำเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับทุกอย่างเดิมนะครับใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย อ่าฮะดูฮะ นี่น็อตเนิร์ดไม่มีขยับทุกอย่างเดิม standard ทั้งหมดทั้งคัน นี่ นะครับน็อตไม่มีขยับหุ้มหนังมาแล้วด้วยนะนี่เรียบร้อยเห็นไหม อ่า รถน่าใช้ครับสะอาดสะอ้านนะภายในหุ้มหนังมาหมดแล้ว เห็นไหม ตามคิ้วตามตะเข็บต่างๆนะครับเรียบร้อยนะครับนะดูเบาะเป็นเบาะหนัง สามแถวสภาพสวยสะอาดสะอ้านนะครับเนยตึงๆฟูๆอยู่เลย นะครับนะนี่ สภาพยังกริบๆอยู่ นะครับนะอ่า นะเพดานไม่มีรอยเจิมนะครับ สวยๆใครมองหารถตู้เอาไว้ประกอบอาชีพอยู่ติดต่อผมเลยเซลล์วุฒิเพชรยนต์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สีสันผิวพรรณบางเฉียบเดิมนะครับล้อแม็กนะครับเอ้ยไม่ใช่ล้อเป็นล้อกระทะฝาครอบโตโยต้าเดิมแท้ขอบสิบห้านะครับสเปคยางก็รถตู้เลยสองศูนย์ห้าครับทับเจ็ดสิบนั่นเองอ่า ดูด้านท้ายกันหน่อย ไฟท้ายเดิมครับนี่ สวยๆ นี่สวยๆอ่า เปิดมาครับ ตุ้ม น็อตครับไม่มีขยับเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆ ท้ายไม่มีโดนชนแน่นอนเห็นไหม น็อตไม่มีขยับเลย นะครับเดิมๆเลยอ่า นะครับมีหยักใยด้วยนะครับนะ อ่า นี่ครับซุ้มลงซุ้มล้อนะเก็บหนัง ติดมาเนียนกริบทั้งคันนะครับสภาพสวยเลย อ่า ไปเดี๋ยวดูด้านในกันดีกว่า เดินไปเคาะไป จริงใจแน่นอนครับผมอ่า โดดมานั่งในตัวรถซะหน่อยกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติพวงมาลัยสี่ก้านสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สตาร์ทเลยบิดกุญแจหนึ่งครั้งไฟแสดงสถานะขึ้นติดครบนะ นี่สตาร์ทเสร็จปุ๊บก็หายไป นะครับเลขไมล์เพียงแสนสามเท่านั้น ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับไม่เป็นรถสาธารณะมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับรับประกัน อ่ารอบเดินเบาอยู่ประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยรอบต่อนาทีอ่า นะครับเครื่องเล่นไหนลองดูเครื่องเล่นกันสักหน่อย อ่า อ่าหาความฟังได้ นี่ไง ให้ลองฟังเอง อ่ะ หาคลื่นไม่เจอนะมันเป็นคลื่นวิทยุไม่เป็นไรช่างมัน นะครับแล้วก็ความติดแน่นอนที่เราได้รับชมกันนะครับ ตัวแอร์อนาล็อกนะครับนะใช้งานง่ายเกียร์กระปุก นะครับเกียร์กระปุก เดี๋ยวดูด้านเครื่องยนต์ดีกว่าสตาร์ทอยู่เป็นอย่างไร ไปไปดูกันอึ๊บ อืม เครื่องยนต์สวยๆแห้งๆเดิมๆเลย นะครับใครหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดเลยอ่านะครับนี่ อืม นะครับสภาพดีสวยนะครับเครื่องยนต์เดิมแห้งๆใครสนใจแล้วกันสรุปเลย ใครสนใจคันนี้อยู่นะครับติดต่อมาเลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้านะครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะครับนะติดต่อผมได้เลยครับเซลล์เพชรยนต์ นะครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการผ่อนเท่าไหร่แปดสิบสี่งวดเท่าไหร่เจ็ดสิบสองงวดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลงในช่องเพิ่มเติมนะครับลูกค้ากดดูได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนออกได้หมดทุกอาชีพนะนะครับ อยากจะฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้แต่ต้องเตรียมเงินค่าประกันมาเองนะครับนะเพราะว่าไฟแนนซ์จะบังคับให้ทำประกันอยู่แล้วนะเป็นเงื่อนไขของทางธนาคารเขานะครับมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบสถาบันนะครับหาอยู่ไม่ควรพลาดติดต่อมาครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเก้านาทีไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะเพราะรถมันก็ สวยๆเดิมๆนะครับผมลงมาเนี่ยสวยทุกคันอยู่แล้วในช่องนะครับนะก็จะอาจจะมี option ที่แตกต่างกันไปบ้างโดยทั่วไปนะครับก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับมีรถตู้ให้เลือกมากกว่าเจ็ดสิบคันนะ ติดต่อมาครับเดี๋ยวรับจบให้ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ